ชั้นจีนี่คือทำครัวอะไรไม่ได้เลยเว้ยทุกคน เวียบอย่าง นะ ห้องก่อนอันนี้ได้ไฟแช็กมาไหมครับ ไฟแช็กอันไหนครับไม่มีคือของอันนี้คือของที่เราเจอครับส่วนของที่เราใช้ได้มีแค่2อันนี้เว้ย มีแค่วิทยุสื่อสารกับผีแล้วก็กระจกครับ ว้าว โอเคอันนี้น่าสนใจละ อันนี้น่าสนใจแฮะ คือออกไม่ได้เลยสัตว์สักชั้น รู้แล้วว่าต้องหาคอมพาสอะแต่คือทำยังไงอะ มันน่าจะให้ออกไปหรือเปล่า ให้ออกไปก็เฮียแล้วตะกี้เติมไว้ก็ตัวตีหัวแตกกันเด คือชั้นสองมันมืดนะ แต่มันก็บอกให้เราไปชั้นสองนะจากที่ดูกระจกอะแต่คือไปแล้วมันมืดมันทำยังไงวะ ผมอึบเลยวะ ไปอีกทีไหมลองอีกทีไหม เนี่ยมันมืดครับ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นห้องเก็บของเวลาแบบว่ามันขโมยของเราไปเขามันก็จะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้เว้ย ซึ่งก็คือไม่มีอะไร เนี่ยดูอีกที คือถ้ามันต้องเปิดไฟเนี่ยมันต้อง221เอาไอ้สัสสรุปห้องไหน สรุปคือห้องไหนกันแน่ เนี่ยมันมืดเว้ย มันไปไหนไม่ได้เลยเว้ยชั้นเนี้ย ชั้นนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยครับ
Is someone there?
งงว่ะ กดผิด221ก็คือต้องไปทางนู้นนะแต่มันไปไม่ได้อ่ะ ทำยังไงวะ งงว่ะ ไปไม่ได้ครับ คือชั้นนี้คือมืดมิดมากเลยทำอะไรไม่ได้เลยครับ เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ ไอผีข้างล่างก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยคืออย่างตอนเนี้ยชั้น3ก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้คือต้องชั้น1อย่างเดียวแล้วเว้ย ผมว่าต้องไปชั้นอื่นก่อนผมก็เข้าใจนะมันต้องไปชั้นอื่นก่อนนะแต่คือว่า ตอนที่ดูไอ ตอนที่ดูอันเนี้ยคือมันจะไม่ไอตรงขวาบนเนี่ยมันจะเด้งให้เราไอ้นี่ตลอดเลยเห็นปะพอเราไปขวา พอขึ้นตรงเนี้ยแอบปะแม่งขึ้นแล้วให้เราหาแล้วคือพอดูกระจกเนี่ยกระจกมันก็ให้เรามาชั้น2เพื่อที่จะมาหาแต่พอมาหามันหาไม่ได้ เห็นปะ223เป็นอีกแล้ว เนี่ยมันให้เราไปหาเข็มทิศอย่างเดียวเลยเว้ย เอ้าไปอยู่ห้อง101ซะแล้ว ผมว่ามั่วว่ะ กูว่าทรงนี้น่าจะมั่วว่ะ จินจะกินไหมเนี่ยดูในการ์ตูน จะกินก็รีบสั่ง เมื่อกี้บอก101ใช่ปะโอเคปะ คือกูถามจริงๆเถอะ ว่าจะหนียังไงเมื่อกี้ คือยังไงก็ไม่ได้บ้างเมื่อกี้ดูก็ดูก่อนแล้วก่อนออกมา แล้วคือ มันน่าจะบอกป่ะว่าฆาตกรอยู่ห้องอะไรผมถามจริงๆนะมันขึ้นรูปเข็มทิศแล้วก็ขึ้นรูปห้อง ฮะ ถามจริง มันขึ้นรูปเข็มทิศแล้วก็ขึ้นรูปห้อง บางทีมันมีเสียงอยู่นะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย เมื่อกี้ผมดู ข้างนอกก่อนแล้วฟังเสียงก่อนแล้วมีเสียงไหมล่ะเมื่อกี้มีอะไรไหมล่ะเมื่อกี้คือไม่มีอะไรเลยอ่ะคือเดินไปโดนเลยด้วยไอสัตว์ นะเห็นปะขึ้นอันนี้ปุ๊บ แล้วก็อยู่ชั้นหนึ่งข้างๆลิฟต์ ห้องข้างๆลิฟต์ ยากว่ะ เกมแม่งยากว่ะ จริง หนูหายเวลาหน้ามาถึงไหนแล้วคะเนี่ยไปถึงไหนเลยไปไหนไม่ได้เลย ทำอะไรต่อจากตะกี้ไม่ได้เลยอ่ะ เออ เชี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเอาไอ้นี่ก่อนครับ พ่อมึงตาย คือกูต้องทำยังไงบอกกูที กูไปเลยสัตว์มึงมาดิมา ไปเอาอันนี้ก่อน มันดักทุบหัว ห้องอะไรนะ101ป่ะ101ทางนี้ครับ เข้าก่อนไอ้สัตว์ ทำไมมาถึงเมื่อกี้ต้องผิดกูมาผิดห้อง กุญแจอะไรอีกอะ รูม106มันมาแล้วเบน เชี่ยใครแม่งทำเกมวะแม่งสุดยอดเลยวะ จริง คาราวะเลย กูขอดูก่อนดิเชี่ยเกมแม่งราคาเท่าไหร่วะ เย็บแม่แล้วคือประเด็นเลยนะไอ้เหี้ยแซกที่ซื้อให้กูอ่ะ คือ ที่ไอ้แซกซื้อให้กูเนี่ย แม่งไม่มีเกมด้วยนะคือแม่งไม่เล่นแต่ซื้อให้กูเล่นเหี้ยดีไอ้สัตว์ ส้นตีนหมาดีไอ้เหี้ยแซก เราสามารถตะโกนเรียกได้เว้ย อ๋อคือถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันในนี่เราต้องตะโกนเรียกแน่เลยผมว่านะ เราต้องตะโกนเรียกให้มันเข้ามาก่อนแล้วมันออกไปแล้วเราค่อยออกปะ101กูว่าแม่งมั่วว่ะไอ้เหี้ยเข็มไอ้เหี้ยกระจกเหี้ยเนี่ย ไหนลองเรียกไหมผมไม่เคยเรียกมาเลย
I'm here.
ล้อเล่ง อ้าว ไม่เห็นมาเลย อะไรวะ เรียกอีกทีดิ
Down here.
โอเคมาแล้วก็ลงมาดิ ไอ้สัตว์แล้วกู เอาทำไมไม่เข้ามาในห้องอ่ะไอ้กูเรียกอีกทีกูผมจะเรียกให้มันเข้ามาในห้องเว้ยเขาบอกว่ามันจะสามารถแบบว่าล็อกประตูมันไว้ได้ด้วย ผมเรียกอีกที
This way.
อ้าว มาดิกูเรียกเลยใกล้ๆเนี่ยไอสัตว์มาดิ
Jimmy?
แหม ทีอย่างเงี้ยไม่รู้กูอยู่ไหนไอสัตว์ ทีเมื่อกี้หลักตีดักตีหัวกูหน้าห้องรัวๆเลย มันไม่เข้ามาในห้องเว้ย ไหนผมอยากลองครับมันในตัวอย่างมันมีบอกอยู่เว้ยว่าแบบว่ามันมีวิธีเรียกขังอยู่อะขังมันอะ แต่คือต้องให้มันเข้ามาในห้องก่อนครับแล้วค่อยขังมัน
Hey.